ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วน วันนี้ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาครับผมสำหรับปู่ไผ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เข้าตรงๆครับผมเนาะ ทั้ง97ทั้ง1661เนาะพี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะถือว่าแม่นสุดๆครับผมเอางวดนี้ ได้มาแล้ว รอติดตามไปพร้อมๆกัน เนาะว่าจะได้ตัวไหนสำหรับงวดนี้ครับผม
นะครับเนาะ แตกเต็มๆเลย 97791661ครับพี่ครับ โอ้ พี่ครับ
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
สูตรนี้นะครับเนาะ
ลอตเตอรี่พี่น้อง
โอ้ ครับผมได้16โอ้ปูได้16อีกนะครับว่าซื้อไว้16
มันออก61เอง
โอ้
ถึง
5ใบของพ่อไว้ก็ได้
อืม
16ตัวเดียว
มันออก
หรอ
โอ้ย ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน ซื้อเลขบ่กลับตับแตกคนว่าแม่นอีหลี
แม่นนี่ยีแม่น
ปูเว่าไว้ตองมาเลยว่ามั่นใจคักเลย
ครับผม
ให้วงกลมเลย97
เออ
97กับ ระวังเลข16
เออ ระวังไว้ว่าติ1661
โอ้
แต่ว่า16ของพ่อไว้61ดิ เออวงกลมไว้อยู่ เฮาฟังไปบางที่มือก็รุดเขียนไปเนาะ
เองไงมือรุดเขียนไป
เนาะมือรุดเขียนไป61อ่ะนะ
เมื่อไหร่ติ
เออ มือว่าเอา
รุดถึกอีหลีอ่ะ
แต่ว่าแตกทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ลูกร้านเป็นไรปูเพิ่นสิออกป้ายแดงให้ปูเป็นได้ได เป็นไดรายงานไป
มัน ได้อัน50,000กว่าหนึ่ง
เอ้า
เขา มันซื้อเพราะใด
ติ
อันนี้มันนั่น ไปอันแนวมันไปหาขายอัน มันส่งน้ำแข็งนะ
เออเออ
มันก็เลยได้อยู่อัน รอเปียทางเลี่ยง
โอ้แต่ว่าก็ได้อยู่
แต่ว่า
โอ้ยแต่ว่ามันจะได้เงินล้านผู้ดีนี่
ว้าย
เลขทั้งบนทั้งล่างไหม
มัน เขาบ่ขายอันตั้งแต่อัน เมทัลลืออัน
เออ
หกไอ้โอ้อัน97เอาเก้าอัน9779นั่นเราบ่ขายเลย
โอ้
เขากักไว้เลย บอกว่า บ่ให้ขาย
คือย่านเลยว่าเถาะ
เขาคือหูจักคักเท่านั้น
โอ้
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย
แขนเป็นแขน
ก็ว่ามั่นใจคักว่าหั่น
โอ้ยมันใจอีหลีแต่ว่างวดนี้เลขวิ่งนี่
เออ
ว่ามันมา10,000%อยู่
ตัวเดียวแล้วปู
บ่อน1,000%เด้
ครับ
โอ้เป็นมือเลย
10,000%เลย
เพราะว่า เอ้า
มันเป็น
ย่านไปทับเลขคนอื่นนะ
อื
โอ้
มโอ
คือแขนคักเถอะเนาะบานนี่ปู
้ อืม
คือคำนวณออกมาแล้วคือได้ตัวนี้ตัวเดียวเลยแมันบ่ปูอยู่ที่สามสูตรสองสูตร
เฮ็ดสามสูตร
เออ
โอ้
บ่ถิ่มสามสูตรนี่สามสูตรนี่มันมา
ครับ
เออ
แปดหมด
ตี
อืม
มาแปดหมดทั้งสามสูตรงวดก้อนก็ มาเก้า
อ่ะ
มาเก้าหมดทั้งสามสูตร
ครับผม
เสียกมาเก้าอีก
อ่ะ
เออ
เป็น979ไปเลย
เอามาเก้าอีหลีเลย
เออเก้าเก้าหรือ979เลย
อืม
ครับผม
เก้าสองตัวเลยแม่
เออ
ครับ
ป๊า
โอ้พี่น้อง
ด
อืม
เอ้ยได้ทั้งบนทั้งล่างมาหันพี่น้องเรียกปูเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ ครับผม
อืม
แตกตึมเลย
บัดนี้ก็เลยว่า
บนล่าง
เออ
ไปถามอาจารย์เศร้า
เออไปเลยปู
ไปถามเรียกบัญชี
อืม
ร้านว่าที่ส่งเงินมาให้
อ่าอ่า
เออ
ก็เลยบ่มอมเรียกบัญชีเจ้าของ
อืมโอ้ลูก
<laughs> ครับผม
บัดนี้ก็เลยว่า
หลานกัน
อืม
มึงจะใส่เงินพอหมดเดือนหนึ่งวันแล้ว
อืม อ
เออื
ม
อืม
ผมบ่ใส่ดอกหมดดอกก่อน
เออ
อ๋อ
เพราะว่าบัญชี
โอ้เขาสิโอนมาให้เป็นล้านมันเป็นรถป้ายแดงบอกปู่
มัน
อืม
บ่ไอ้นั่นตั้งหากไอ้นั่นมันอยู่จันทน์พุ่น
อื
โอ้ซุ้มป้ายแดงที่เอาให้อ่ะ
เออ
ม
โอ้เขาเตรียมซื้อแล้วบอกปู่
ไอ้ เอาเขาอัน ได้งวดนี้ ได้บ่หลาย
โอ
ได้
้
น่ะ
งวดนี้ละ
จักแสน
งวดที่มานี่ละหนึ่งนี่ละ
อ่า
เออ
ได้3-4 แสน
เต้
ขนาด3-4 แสนเขาว่าบ่ได้หลาย
โอ้
ป๊าด
ถึงไหนเขาลงทุนเขาไปซื้อนี่
เออ เป็นจังไดติ
ย่างกี่รายนี่ บ่หลุด50,000
โอ้
โอ
อืม้ เขาลงทุน
งวดนี้
เขาลงทุน
โอ้ลงทุนหน่อยๆได้3-4 แสน
อ่า
ห่วยมันก็พอลงทุนดีเนาะ
มันก็ งวดไอ้9119นั่น
อ่า
โอ้ยมัน ลงทุนไป700,000ถึง800,000 ได้เงิน้
โอ
8-9 ล้านโอ้8-9 แสน
โอ้เห็นว่าได้ทุน
ขอโทษ
โอ้ได้นิดหน่อยมันว่า
เออเออ
เออได้นิดหน่อย
เขามันเคยได้แล้วเขาเลยว่า
เออ
มันหน่อยๆเนาะ
อืม
มันว่าเขาบ่เคยได้
โอ้
อืม
เขาเคยได้แต่เขาเลยว่ามันได้หน่อย
แต่
อืม
สำหรับงวดวันที่1 กุมภานี่
ห่วย
คือเต้นบ่ทันได้กลางบ่ทันได้เก็บเลย
เออ
แต่ว่าไอ้สามตัวก็
สามตัว
เฮ้ยมีสามตัวพร้อมติปู
สามตัวบ่ทันได้ให้ซื่อๆว่าหั่น
สามตัวมาฝาก FC เนี่ย
ติ
แม่เฒ่าอัน
เป็นจังได
แม่เฒ่าใจบุญเอาไปแล้ว
อื
เอ
ม
ใจบุญเอาไปแล้วมื้อเช้านี่
อครับผม
ติ
อืม
เอาใจบุญเอาไปก่อนแล้ว
เออๆๆ
เออบ่เป็นหยังปู่
โอ้ปู
เราโทรหาแต่เมื่อวานนี่เราโทร
หลัง เต้
อืม
เอาอย่างนี้ปูจ้า
อัน
ก็เลยว่า
อันสาม
บ่
หลัง
ตัวมาไหมอยู่
หลังอ
356
อกไปแล้วปูคำนวณปึ๊บเลย
เออ
356
เออ
นี่ล่ะก็ที่อยากให้
35
ใส่อันหัวปีเนี่ย
อืม
661
อา
เออ
คันนั้น ซ่าหลายยันไปทับปืนน่ะนะ
เออเดี๋ยวหาบ่ได้หาบ่ทันพัดสิว่า
ไปเลียนแบบเขานะ เป็นจังซั่นข่อย จำพ่อข่อยโทรไปหาพ่อใหญ่ไหว
เออ
ย่านพ่อใหญ่ไหวซ่าซั่นนี่
โอ
ยัน้ซ่ายันว่ามาล่าซ่าหลาย
ครับผม
เออย่านว่ามาซ่า
เออ
FC ก็สิหงุดหงิดอีกติ
อืม
โอ้ให้ว่ารอบนี้มีสามตัวด้วย
แม่น
ว้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อีโท
ห้าหางตัวนี้
มีห้าหาง
โอ้
อืม
อันแข็งๆเลย
เออ
แขนเลยบ่ปู
เออ
เอ้ยว่าหั่น
ถ้าสามตัวนี่สิวงตัวใดปู
เออ
สามตัวนี้
วงโค้งสุดท้ายบ่ปู
เออ วงเลยบอกเขาสิเอาโค้งสุดท้ายพุ่น
เอาเท้าคงใส่ซะ
โอ
ว้าย้
ครับผม
เดี๋ยวฝ่าวงสามตัวนี่
อืม
อ่า
แต่ว่าสองตัวนี้
แต่ว่า วงไปเลย
วงไปเลยไอ้
อ่า
คือตัวใดปู่ตัวใด
8998นี่
89วงไปเลย
โอ
อืม้
เออสองตัวนี่มั่นใจ 10,000%
อืม
ห่วยเขาคือเอาล้านปูคือเอา10,000
อืม
อันแต่ว่าอันวิ่งนี่ว่ามัน
อ๋อ
ตัวเดียวนี่ปูมั่นใจ
โอ้ยว่ามัน บ่รอด
เออคือคิดว่าคือแค่แม่นก็คือรอรับตังค์เลย
แม่น
เออ
เออ
นั่งเท้าเลย
เออ
เพราะว่างวดว่าหัน เก้านี่ก็ บ้านคักเด้อว่า
อื
อืม
เพราะว่ามันเฮ็ดว่าไดกัน
ม อืม
เฮ็ดมันมีแค่สามสูตรนะ
อื
อืม
มันก็มาหมดทั้งสามสูตรนะ
ม
อืม
อืม
อันงวดนี้ก็มาหมดทั้งสามสูตรเด้เนี่ย
ที่
พี่
แปดเนี่ย
มาตามกันชนตึมเลย
มาทั้งสามสูตรเลย
เออตำกันทั้งสามสูตรคือ
ปา
ห่วยเลขพอไว้ตัวนี้98
เก่า
อืม
โยนมันงวดนี้เป็นยัง
อ๋อ
ตามอีกตัว
อืม
เออ
เอาเด็กดวง
อย่าไปทิม
โอ้
เออ
เด้อ
เลขดวง
เลขดวง
คันพิมพ์ปั๊บนี่
<laughs>
นั่นแล้วเด้
โอ
เออ
แม่งกันเนี่ย
้
อืม
อืม ที่แน่ๆก็คือเด่น8เนาะปูเนาะ
เออ
เด่น8 ปู
อืม
แปดอย่างเดียว
จับคู่ให้89 98
อืม
อืม
วางหันเพิ่งออกไปดิ 89
แม่นเออ89มาอีกงวดนี้
อืม
อืม
89 98 เน้นๆครับพี่ซี่ครับ
อ่า แสดงว่าเน้นบนตัวนี้
เออเน้นบน
อ่า
ไอ้
บนล่าง
สองตัวนั้นบวกเลย
บวกบนล่าง
บวกเลย
เออบนล่างเลย
อ่า
โอ้มีโอกาสมาทั้
อืม
งบนทั้งล่าง
อืม
ครับผม
ให้ว่าหาเก็บสลากกินแบ่งไว้
อืม
เออ
เพราะไอ้
มา
อืม
มาว่าหันมันบ่มีอันซุ่มสลากกินแบ่ง
โอ
บ่นมาหน่อย
้
เอาว่างขายหรอบ่
เด้
อืม
เพิ่นว่างแพงหรอบ่ปู
อำบ่อันงวดอัน
งวดที่แล้ว
61
อันเก้าอัน9779นั่นน่ะ
อ่า
ครับผม
บ่มีแหมบ่เอามาขายแหมเอา
เออเออ
เขา
เขามาบ่ฮอดปู
บ่แม่นเขากักไว้หมด
ติ
เออถามมันซุ่มมันเขามาขายแล้วเขาว่าอัน
อืม
ไอ้เขาให้เก็บ
เออ
เก็บไว้
เก็บเลย
เก็บได้เลย
ผู้ใดก็อยากรวยคือกันล่ะ
เออ เขา เออ เอา เขาก็หาคือกันเนาะ
โอ้
ครับผม
ได้เก็บเลย
โอ้ย เจ้าของบ่ได้อีหยังจักแนวอ่ะ โอ้ย กูจะกายให้มัน
ครับผม
เจ้าของเป็นผู้บอก
บุญเฮาบ่ให้ถึงปู่
เจ้าของเป็นผู้บอกแท้ๆ บ่ได้อีหยังมัน
โอ้ย ผู้บอก
เป็นผู้หาแท้ๆ ก็บ่ได้คือกันล่ะปู่
เอา มีหลายอยู่ดอก
มีหลายงวดบ่
ครับ มีหลายงวด
ยังไม่หยุดหมุน
ยังไม่หยุดง่ายหรอก
รัฐบาล
สลากกินแบ่งเพิ่นก็ยังเฮ็ดออกมาอีก
สักวันหนึ่งต้องถึงคิวเรา
เออ
หรือว่าสิ
มันต้องมีโอกาสเฮาล่ะ
แม่น
เอาก็คนบอกอยู่อุดรพี่เนาะ
เออ
ผู้บอก ผู้ออกอยู่กรุงเทพฯ พุ้น
เออ ก็ยังไปถืกอยู่
เออ
ก็ยังไปถืกเขาอยู่ มันน่าเกลียดอยู่
มันสิบอกอยู่ไกลปานใด เฮาก็บอกถืกคือเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่น
เลขแม่นซะอย่างเนาะปู่
เอ้า
ครับ เอฟซีครับ โชคหมานร่ำรวย ไม่ยังละบัด
ก็แสดงว่าสามตัวนี้มีโอกาสบนแม่นบ่ปู่ แต่ว่า 8998 มีโอกาสล่างตัวนี้
เออ
แม่น
เพราะว่าจับคู่สามตัวนี่บ่
ไม่มี
บ่มีเลย
บ่มี
ครับ
โอ้
โอกาสล่างสูงกว่า ครับผม
เพราะว่า
สองตัวโอกาสล่างสูงนะครับ เอฟซีครับผม เอา โชคหมานร่ำรวยครับ
เออ เอาพี่น้องเนาะ
มันหมาน
ครับ
สุขุสุขด้วยพี่น้องเด้อครับผม สำหรับปู่ไผ่ใหญ่เนาะ จวดจ้าดก่อนใครเลยเนาะ
เฮ้ย
เอฟซีครับผม ขอให้
เพิ่งหัน
ปังๆ ด้วยกันครับ
ไกลโพด ตัวขี้ไล่ก็ได้จัก